ลุงช่างขอเป็นหนึ่งเสียงที่ขอโหวตไม่เอาคาสิโนครับ คาสิโนนี้เราได้ยินข่าวมาว่าออกมาในนาม Entertainment Complex ข่าวบอกว่ามันแค่ 10% เอง เป็นคาสิโนที่คนเข้าไปเล่น ต้องมีการลงทุนขนาดใหญ่ ต้องมีการจ้างงาน ฟังเหมือนดูดีใช่ไหมครับ แล้วก็บอกว่าจะทำเหมือนสิงคโปร์ดูสิสิงคโปร์เขาเจริญ ถ้าอย่างนั้น กัมพูชา ลาวพม่าที่มีคาสิโนอยู่รอบๆบ้านเรามาเป็น 10 ปีแล้วทำไมยังไม่เจริญ ลุงช่างขอโหวต no ครับ ต่อให้อ้างอะไรมาก็ตาม สรุปได้คำเดียวได้ไม่คุ้มเสีย แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นครับ ในร่างศึกษาที่ผ่านครม.ไปแล้ว ไม่ได้มีแค่คาสิโนที่ออกมาตั้งบนดินในนามของ Entertainment Complex แต่ในร่างศึกษานั้นมีข้อเสนอให้เปิดออนไลน์ หมายถึงเปิดการพนันออนไลน์ โดยใช้คำในร่างศึกษาว่า Gaming แล้วมี 8 ข้อที่เป็นข้อเสนอบอกให้เปิดดำเนินการได้โดยการให้ใบอนุญาต ลองฟังดูนะครับ 8 ข้อคือคาสิโนออนไลน์ การซื้อขายหุ้นสกุลเงินรายวัน พนันกีฬาออนไลน์ การพนันอิงเหตุการณ์จริง บิงโกออนไลน์ การเสี่ยงโชคออนไลน์ เว็บไซต์เกมที่ต้องใช้ทักษะ เว็บไซต์เพื่อการฝึกฝน สรุปเลยนะครับ 8 ข้อนี้คืออะไร อะไรก็พนันได้หมด จะตีไก่กัดปลาเป่ายิงฉุบ สามารถเปิดเว็บไซต์เปิดออนไลน์ขอใบอนุญาตพนันได้หมด แล้วสิ่งนี้อันตรายกว่าไอ้ตัว Entertainment Complex เยอะมาก ร่างกฎหมายผ่าน มีคนรอใบอนุญาตเรียบร้อยแล้ว ลองนึกภาพนะครับ วันที่ใบอนุญาตผ่าน ไม่ต้องใช้เวลาเลยครับ พวกนี้ขึ้นเว็บไซต์หมดเลย เพราะอะไรครับ เพราะมันทำอยู่แล้วใต้ดิน แล้วถามว่าใครได้ประโยชน์ครับ นักการเมืองได้แน่ๆคุณว่านักการเมืองจะไม่เอาใบอนุญาตเหรอ ทุกจังหวัดมีนักการเมือง ทุกท้องที่มีบ้านใหญ่บ้านเล็กบ้านน้อย พวกนี้จะมาเป็นเจ้าของตั๋วใบนี้ แล้วจะเดินอย่างผึ่งผายด้วยการเปิดเว็บพนันออนไลน์ สังคมคงไม่เหลืออะไรหรอกครับ ไม่คุ้มค่าที่จะเสี่ยง เราไม่ได้หรอกครับ เราได้น้อยมาก คนกลุ่มที่ได้ ไม่ต้องพูดเดี๋ยวแล้วครับว่ากลุ่มไหน แล้วจะเป็นกลุ่มที่ใหญ่มาก ทั้งระดับประเทศ ยันระดับท้องถิ่น ยันข้าราชการท้องถิ่น พูดไว้ตรงนี้เลย ขอหนึ่งเสียงที่คัดค้านคาสิโนทุกรูปแบบครับ